ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองสเปคของชาวราศีมังกรราศีไหนที่มาเสริมดวงชะตาได้ราศีไหนที่ทำให้ชีวิตยุ่งยุ่งวุ่นหรือไม่ควรนะที่จะมาเป็นคู่กันนะด้วยเหตุผลอะไรยังไงว่ากันไปเอาละก่อนที่เราจะ ไปพูดถึงเนื้อคู่ของชาวราศีมังกร เราให้รู้ตัวตนชาวราศีมังกรก่อนชาวราศีมังกรจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์ เรามาดูซิว่าดาวพระเสาร์เนี่ยบุคลิกลักษณะเป็นยังไง ดาวพระเสาร์เนี่ยตามความหมายของวิชาโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าโทษทุกข์นะอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความเครียดละเป็นดาวที่บ่งบอกถึง สิ่งที่คิดเล็กคิดน้อยนะบางครั้งก็เป็นเรื่องของการอมทุกข์ในลักษณะต่างๆอันนี้คือในลักษณะของเวลาดาวจรเดินมาแล้วส่งเสีย นะไม่ได้หมายความว่าชาวราศีมังกรจะต้องแบบอมทุกข์ไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นแค่ลีลานะข้อดีของคนที่มีดาวเสาร์เด่นจะเป็นคนที่มีความอึด เหนือคนเป็นคนที่มีความมุมานะเพียรพยายามเป็นคนที่มีความอึดอดทนเป็นคนที่มีความละเอียดเป็นคนที่มีความรอบคอบ ชาวราศีมังกรหลายๆท่านเป็นผู้นำของประเทศเยอะมากเพราะเขามีภาวะจิตใจที่เข้มแข็งเขาเป็นคนที่ต้องบอกได้เลยว่าถ้าเปรียบเทียบนะเป็นดวงเมืองนะของโลกเนี่ยนะหรือดวงเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยดาวในราศีมังกรเนี่ยคือภพกรรมะนะกรรมะก็แปลว่าการกระทำ นะวิถีชีวิต หมายถึงว่าชาวราศีมังกรเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ด้วยตัวเองนะนี่คือมังกรเลยส่งผลให้บางครั้งเรื่องความรับผิดชอบเรื่องความเครียดเขามีนะทีนี้เรามาดูว่าการที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนเครียดเป็นคนละเอียดเป็นคนรอบคอบเขาอยากได้แฟนแบบไหนก็ปรากฏว่าแฟนเขาคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นใคร ดาวจันทร์ตามความหมายของวิชาโหราศาสตร์ทายร่างจริตให้ทายจันทร์ ดาวจันทร์เป็นดาวที่เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเป็นผู้หญิงที่เข้าอกเข้าใจ มีความเอื้ออาทรมีความใส่ใจนะเราจะสังเกตนะผู้หญิงก็เหมือนกับเป็นเพศแม่ลองดูนะแม่ทุกคนรักลูกสุดหัวใจ ไม่ว่าลูกเราเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาคนอื่นจะเป็นอะไรยังไงไม่สนครับ ลูกฉันก็คือลูกฉันฉันมีความรักให้เต็มที่นั่นหมายความว่าชาวราศีนะครับมังกรต้องการผู้หญิงแบบนี้ต้องการผู้หญิงที่ใส่ใจเขา ห่วงใยเขา take care เขาไม่สนนะว่าเขาจะไปทำอะไรยังไงไม่สน take care กลับบ้านมาสามีจ๋าภรรยาจ๋า นะเหนื่อยไหมหาน้ำมาให้นวดใส่ใจเอาใจนี่คือสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องการสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องการจากคู่ครองมากที่สุดคุณไม่ต้องเก่ง คุณไม่ต้องอะไรเลยขออย่างเดียวคุณใส่ใจ เหมือนแม่ใส่ใจลูกได้ไหม มีความใส่ใจให้เต็มที่นี่คือสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องการที่สุดนะใครที่มีแฟนเป็นชาวราศีมังกรนะฮะ เขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะ พี่จ๋า เหนื่อยไหมกินอะไรไหมเอาน้ำมาเสิร์ฟบีบนวดรับรองเลยนะ คนราศีมังกรจะรักคุณชนิดที่แบบว่าสุดหัวใจเลยนะเพราะชีวิตเขาเครียดพอสมควรเพราะอย่าลืมว่าตัวเขาเองเนี่ยมีดาวเสาร์นะที่เป็นดาวประจำตัวซึ่งผลให้เขาเองเนี่ยเครียดวิตกกังวลและเวลาทำอะไรทำเต็มที่นะถ้าเราเข้าใจเนี่ย เนื้อแท้ของชาวราศีมังกรแล้วเราจะเข้าใจเลยว่าคู่เขาควรจะเป็นยังไงทีนี้เนี่ยคนที่เป็นคู่ของชาวราศีมังกรจะต้องมีลักษณะแบบดาวจันทร์มีความใส่ใจมีความเอื้ออาทรมีความเมตตาและก็เข้าอกเข้าใจนะแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แท้แต่ จะเข้าข้างเราเสมอนี่คือสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องการนะอันนี้ประมาณนี้นะอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แฟนราศีไหนที่ไม่ถูกโฉลก กับชาวราศีมังกรนั่นก็หมายถึงว่าคนที่มีดาวจันทร์เสียนั่นเองนะดาวจันทร์เสียคือเช่นเป็นอริมรณวินาศ คนที่เป็นชาวราศีมังกรถ้ามีแฟนเป็นชาวลัคนาราศีธนู นะอันนี้ก็ไม่ถูกโฉลกกันเพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของเขา นะเวลาดาวจันทร์เดินเข้าไปภพดีเรือนดีให้คุณก็ปรากฏว่า อีกอันนึงฉุดรั้งอย่างยกตัวอย่างเช่นนะดาวจันทร์เดินมานะดาวเจ้าเรือนคู่ครองวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะนะ ตัวของชาวราศีมังกรเอาละคู่ให้โชคคู่ให้โชคนะคู่สัญญาให้โชคและคู่ครองให้โชคแล้วแต่ปรากฏว่าพอมาดูในพื้นดวง ของชาวราศีธนูก็กลายเป็นว่า ดาวจันทร์เนี่ยที่เป็นคู่ครองของชาวราศีมังกรกลับมาอยู่ในภพวินาศของชาวราศีธนูซะอย่างนั้นเห็นไหม มันก็เลยส่งผลว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ดีจริงมันก็เลยส่งผลให้มีปัญหานะทั้งที่เอาละชาวราศี ธนูเนี่ยดาวคู่ครองเขาคือดาวพุธซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันแต่เพียงแต่ว่าเรายึดที่ชาวมังกรชาวมังกรคือดาวจันทร์นั่นหมายถึงว่าถ้าดาวจันทร์เดินดีก็ต้องส่งผลดีปรากฏว่าดาวจันทร์ตกภพลาภะเราแต่ไปตกภพวินาศแฟนนะแล้วราศีไหนต่อนะก็นะราศี กุมภ์ นะชาวราศีมังกรถ้ามีแฟนเป็นชาวราศีกุมก็เหมือนกันนะเวลาดาวเดินมาอยู่ในภพดีเรือนดีนะ ก็มันขัดกัน อย่างตอนที่ดาวเดินเข้าไปอยู่ในเรือนของ ภพสุภะเขาเรียกปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะในราศีกันนะแต่ว่าแฟนเขานี่เลย ตก ภพมรณะเห็นไหมเนี่ยมันคือความขัดกัน พอมันขัดกันมันก็เลยส่งผลเนี่ยให้ไม่ส่งเสริมกันนะอันนี้ก็สำหรับชาวราศีมังกร มีแฟนเป็นราศีธนูขัดกันเป็นแฟนราศีกุมอันนี้ก็ขัดกันนะเวลาดาวเดินจะให้คุณก็ไม่ให้คุณอ้าว ราศีสุดท้ายนะ ก็คือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ นะสำหรับชาวราศีมังกร นะเวลาดาวจันทร์เนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยเดินไปอยู่ในภพดีเรือนดีแต่กับของแฟนกลับไม่ดีนะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะราศีอื่นส่วนใหญ่ก็จะให้คุณนะอะไรที่มันแบบว่าดาวคู่ครองเราเนี่ยไม่ได้เสียในพื้นดวงเขาเนี่ยมันก็จะให้คุณนะเพราะยังไงก็สุดแท้แต่ นะเพราะดาวคู่ครองของเราเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของเขายังไงมันก็ไม่ส่งเสริมกันอยู่แล้วนะสมมติว่าเนี้ยเดินน่ะดาวเข้ามาเนี่ยดาวเจริญคู่ครองของเราเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอันนี้ดีละดีสุดๆเลยเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงรักใคร่กันดีแต่สำหรับชาวราศีสิงห์ตกวินาศอย่างนี้ เห็นไหมมันก็มีปัญหานะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะท่านใดถูกอกถูกใจก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ